คำถามนะครับบอกว่าอยากให้ แนะนำการทำสมาธิในอิริยาบถนอนนะก็ขึ้นต้นมาเนี่ยนะก็หงายนอน อย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้ลมหายใจมันสะดวกโฟลว์เข้าโฟลว์ออกได้สะดวกนะแล้วพอ อย่างถ้าคุณยังบอกว่า ดิฉันไม่สามารถที่จะดูลมหายใจได้พอดูแล้วมันเกร็งมันเครียดหรือว่าไม่ถูกจริตนะก็ลองพิจารณาดูข้อมือก่อนก็ได้นะดูข้อมือว่า เนี่ย มัน วางทอดอยู่นะถ้าคุณดูไปทำความรู้สึกไปที่ข้อมือที่มันวางอยู่บนเตียงนอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะรู้สึกขึ้นมารำไรนะเหมือนกับมีโครงกระดูกนะโผล่ขึ้นมาให้ดูนะครับคือเป็นโครงกระดูกข้อมือนั่นแหละนะเพราะความจริงก็คือว่าเราอะนะตัวเราเนี่ยยกตั้งขึ้นมาด้วยโครงกระดูกนะทั้งตัวเนี่ยมันเป็นกระดูกอยู่แล้วถ้าหากว่าเรารับรู้ตามจริงถึงท่านอนนะมันก็จะเห็นว่าท่านอนเนี่ยนะจับจุดโฟกัสก่อนก็ได้เนี่ยข้อมือมันวางอยู่นะพอเห็นว่า ไอ้ตรงข้อมือเนี่ยที่แท้มันเป็นกระดูกมันรู้สึกขึ้นมารำไรเนี่ยเหมือนกับมีไอ้กระดูกสองซีกอยู่อย่างนี้นะมันจะเห็นทั้งตัวขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องบังคับนะคือมันจะรู้ขึ้นมาว่าไอ้ที่นอนอยู่ทั้งตัวเลยเนี่ยมันคือโครงกระดูกนอนไม่ใช่ตัวเรานอนไม่ใช่ใครนอนไม่ใช่อะไรนอนทั้งนั้นมีแต่โครงกระดูกนะและคุณไม่ต้องกลัวนะว่าจะกลัวผีหรือกลัวอะไรเพราะว่าตัวทั้งตัวของคุณนั่นแหละมันเป็นอย่างนี้อยู่นะไอ้ที่ไม่เห็นมาตั้งนานเนี่ยเพราะว่าไม่ได้พิจารณานะนี้ สรุปง่ายๆนะ เจริญสติในอิริยาบถนอนเนี่ย คือดูข้อมือก่อนว่ามันวางอยู่เฉยๆแล้วหายใจเข้าหายใจออกธรรมดาเป็นปกติให้สำรวจเท้านะว่าเท้าเนี่ยมันเกร็งอยู่หรือเปล่าสำรวจมือมือเกร็งอยู่ไหมถ้าไม่เกร็งเนี่ยนะ ทั้งมือทั้งเท้านะครับในที่สุดคุณแค่ทำความรู้สึกมาสบายๆว่าที่ข้อมือของคุณเนี่ยมันปรากฏเป็นยังไงในความรู้สึกนะมันจะเห็นเป็น กระดูกข้อมือขึ้นมาเองแล้วพอเห็นเป็นกระดูกข้อมือได้นะอันนี้เรียกว่าเริ่มมีสติเห็นกายตามจริงนะตามที่มันวางท่อนนอนอยู่แล้วก็ประกาศตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตัวมันเนี่ยมันเป็นโครงกระดูกอยู่แต่คุณนึกว่ามันเป็นเนื้อหนังเป็นหน้าตาเลยเพราะว่ามองดูในกระจกเงาหรือไม่ก็มองดูคนอื่นแล้วเห็นแต่เนื้อหนังเห็นแต่ไอ้ภายนอกที่มันห่อหุ้มอยู่พอ จิตของคุณเนี่ยมันเริ่มไปรู้เห็นนะว่าเอ้ยกายนี้เป็นกระดูก คุณไม่ต้องกลัวนะว่า คุณจะเกิดความตื่นเต้นตกใจอะไรมันจะค่อยเป็นค่อยไปเห็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วถ้ามีความรู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยนะที่มันวางอยู่มันเหมือนวัตถุชิ้นหนึ่งนะที่วางอยู่เฉยๆไม่มีใครอยากหยิบขึ้นมาทำอะไรเนี่ยนะเห็นเป็นโครงกระดูกเฉยๆเนี่ยใจมันจะสบายมันผ่อนคลายนะและจะหลับแบบที่มีสติจริงๆมีสติแบบพุทธนะหลับอย่างจิตที่ไม่รู้สึกยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ใจนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนนะจิตมันจะเบาแล้วก็ไม่เอาไอ้สภาพร่างกายจะน่าเกลียดหรือว่าจะน่าชมแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะใจมันจะหลับในแบบที่คือตอนที่เคลิ้มหลับอ่ะมันจะเปลี่ยนจากสติที่รู้กายไม่ใช่ตัวตนเป็น สติแบบลงหลับแบบเป็นสมาธินะคือไม่ใช่ตั้งใจ ที่จะเพ่งให้เกิดสมาธิอันนี้สำคัญมากนะถ้าตั้งใจเพ่งให้เกิดสมาธิตาจะแข็งแล้วก็จะเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่านอนไม่หลับแต่ถ้าหากว่าเรา อยู่กับท่านอนด้วยสติแบบสบายๆรู้สึกว่าเนี่ยที่มันวางอยู่เนี่ยไม่เห็นเป็นกายของใครเลยนะมีแต่โครงกระดูก นี่แหละโครงกระดูกแล้วยิ่งจิตของคุณเนี่ยมันยิ่งใสขึ้นเท่าไหร่มันจะยิ่งเห็นเหมือนกับกระดูกขาวๆนะ บางทีอาจจะเห็นเหมือนกับกายเนี่ยเป็นแก้วเลยนะใสเหมือนแก้วเลยใสตามจิตนั่นแหละจิตใสเนี่ยมันก็เห็นกายใสนะ พอ รู้สึกได้ว่าทั้งกายทั้งใจไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรที่มันน่ายึดมั่นถือมั่นจิตก็หลับอย่างเป็นอิสระ พอ ถ้าฝันอย่างน้อยนะถ้าฝันมันจะฝันเป็นธรรมะ หรือโน้มเอียงจะเป็นธรรมะคือ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ยุ่งเหยิงอยู่นะตามภาษาจิตของคนที่ยังวางไม่ลงจริงเนี่ย มันก็จะได้ข้อสรุปเป็นธรรมะ หรือเกิดสติขึ้นมาในความฝันเวลาทำท่าจะฝันร้ายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะรู้ตัวนะ แล้วถ้าใคร ได้ ไอ้ตัวโครงกระดูกนี้เป็นนิมิตติดใจก่อนที่จะย่างเข้าสู่ภาวะหลับนะมันก็อาจจะไปเห็นต่ออีกนะเห็นเป็นกายเน่าเปื่อยผุพังเหมือนอย่างที่หลวงพ่อพุธเนี่ยท่านมาเล่าเป็นประจำเลยนะว่าท่านได้ดีทางธรรมเนี่ยก็เพราะว่าท่านเห็นกายที่นอนอยู่เนี่ยเป็นโครงกระดูกเน่าเปื่อยผุพังและจิตท่านลอยเด่นขึ้นเหนือกายนะครับแล้วก็เสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเนี่ย มารู้เองเห็นเองจากการลองทำตามท่านก็แล้วกันนะ คำถามนะครับบอกว่าทำไมเวลานั่งปฏิบัติจิตหลุดบ่อยฟุ้งซ่านบ่อยมโนนึกคิดตลอดนะจะทำอย่างไร เพราะเหมือนเราทำไม่สำเร็จต้องใช้เวลานานไหมบางทีก็นึกกลัวว่าถ้าเราไม่ได้เราจะไปเกิดเป็นอะไรต่อนะ บอกหายใจสั้นไปถ้าหายใจสั้นไปแนะนำนะเข้าไปที่เว็บ เสียงสติ .com นะครับมันจะเนี่ยผมจะทำ คือ พอหรือโหลดไอแอปเสียงสติมาก็ได้มีทั้งของ iOS แล้วก็ Android นะครับเนี่ย เข้าไปคลิกเข้าไปที่คลื่นปัญญานะจะมีตัวอย่างเป็นไกด์ไลน์ว่าหายใจยาวหายใจกันยังไงนะคือพูดง่ายๆว่าคุณดูไปเนี่ยแล้วก็ทำตามไปด้วยนะตอนแรกๆมันจะฝืนมันจะอึดอัดแน่นอนนะครับแต่พอทำไปจนจับจุดถูกว่าหายใจยังไงหายใจเข้ายังไงให้มันสบายเหมือนกับท้องป่องเหมือนลูกโป่งออกมาเนี่ยนะแล้วพอหายใจออกเนี่ยก็ยุบท้องยุบนะแต่ ช่วงขั้นระหว่างหายใจเข้าและหายใจออกหยุดสักนิดหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อที่จะเทรนร่างกายใหม่นะให้มันมีความเคยชินกับจังหวะจะโคนในการหายใจนะครับซึ่งถ้าหายใจอย่างนี้ได้เนี่ยแค่ดูด้วยตาเปล่าอย่างเนี้ยนะ เวลาที่เราเห็นว่าแอนิเมชันมันเป็นไกด์ให้เนี่ย มันก็จะมีแก่ใจแล้วว่าจะหายใจตามนะ ดาวน์โหลดแอปเสียงสติลงเครื่องได้เลยนะหรือจะเข้าไปที่เสียงสติ .com เพื่ออ่านรายละเอียดนะครับตั้งแต่ต้น ก็สามารถทำได้นะ